สวัสดีจ้ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า โอชินี่อีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องพายายเจียมมากินข้าวนอกบ้านว่าจั่งซั้นซะเถาะ คิดอยากมาหลายมื้อหลายวันละพี่น้อง ตัดสินใจบึ่นรถเข้ามาในสุรินทร์มากินจนได้จ้า ปลาหมึกผัดกระเทียมนี่ก็แซ่บแซ่บจักว่าชื่อมันเอิ้นว่าอิหยังข้อยก็ลืมพี่น้อง แต่ข้อยรู้แต่ว่ามันผัดใส่กระเทียมแซ่บแซ่บกลิ่นหอมอุยหุย อันนี้ข้อยก็มักคือกันเต้าหู้ซูชินี่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง หนังปลากรอบตบท้ายไปกรอบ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 แบบ กรอบตะโกนพี่น้อง คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะคือลงตัวจ้า เออ ถูกใจคนอ้วนอย่างเราพี่น้อง เข้าใจอยู่ดอกว่าอ้วนแต่อย่าบุลลีกันเถอะ ก็คนมันกินแซ่บกินนัวเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะ ออกกำลังกายลดหุ่นอดอาหารแล้วก็แล้ว สุดท้ายน้ำหนักก็บ่ได้ว่าสิลงมากว่าเดิม ตัดสินใจกินพร้อมออกกำลังกายพี่น้อง ช่างหัวมันอิหยังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่ กินซะก่อนจ้า กุ้งกรอบ กุ้งเทมปุระปุเระก็กินไปนำเขาพี่น้อง ปลาแซลมอนแซลมอนชูจกชูใจ มาเสิร์ฟแล้วจ้า เบิ่งปลาแซลมอนนี่ก็คือสิประมาณห้าสิบตอนได้นั่นล่ะพี่น้อง ปลาหมึกอีกสิบตอนเป็นหกสิบตอนเด้พี่น้อง จานนี้ก็คือยั่วๆเลยจ้า โตของข้อยบ่รอช้า ยัดก่อนสวาปามไปก่อนเลยจ้ะพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็นั่งแนมอยู่จ้ะ เพิ่นก็นั่งมองท่าทีอยู่ว่าเป็นตาได้กินซอยบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็บอกว่าแล้วแต่ คันอยากกินก็คือกิน บ่อยากกินก็คือผ่านจ้ะ ข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ยายเจียมเพิ่นก็ตักกินอยู่สองสามคำดอกมั้งพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอิ่มเพิ่นกินซุปบักหมี่มาแล้ว ข้อยนี่ก็โซยแหลกอย่างเดียวเลยมื้อนี้บ่ฮู้ว่าคุ้มบ่คุ้ม สำหรับพี่น้องเบิ่งก็คอมเมนต์บอกกันได้จ้าว่าคุ้มไหมมื้อนี้คาบนี้ เออ หัวละเจ็ดร้อยพู้นเดะพี่น้อง แม่นอยู่ในโปรโมชอกโปรโมชันเขานี่บอกว่าห้าร้อยเก้าสิบแต่รวม service charge รวมค่าภาษีเข้าไปแล้วตกที่หัวละเจ็ดร้อยสิบห้าบาท เบิ่งเอาพี่น้องว่ากินคุ้มหรือบ่คุ้ม สำหรับตัวของข้อยมองว่าตัวเองเนี่ยกินได้คุ้มเดะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เออ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ หั้นว่าบ่จริง ถ้าเบิ่งไปว่าคุ้มหรือบ่คุ้มสำหรับเงินเจ็ดร้อย ถ้าสมมุติว่ากำเงินเจ็ดร้อยเนี่ย ไปซื้อกินก็อาจจะได้มากกว่านี้ แต่ว่าเราต้องมานั่งเฮ็ดกินเองเดะ อันนี้ก็คือว่าเขาเฮ็ดให้เรากิน หั้นเทียบกับการที่เราไปนั่งกินร้านปกติที่เป็น อ่า แบบแต่ละเมนู มันก็อาจสิหมดหลายกว่านี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าข้อยเคยไปกินบุฟเฟต์ที่สังขะเนาะพี่น้อง เพิ่นเคยเฮ็ดแบบเป็นบุฟเฟต์ให้กินอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น อ่า เป็นชื่อร้านกัปตันซูชิ แต่ก่อนเพิ่นเคยเฮ็ดแบบบุฟเฟต์ ก็เลยได้ไปสั่งกิน สั่งกิน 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 ก็เอาออกมาตีราคาเป็นราคาปกติ ล่อไปเป็นพันสองพันพู้นเดะพี่น้อง ในระยะที่กิน ขนาดว่าตอนที่กินตอนนั้นก็คือว่าเกรงใจเขาแล้วนะ คือหยุดกิน เออ บ่แม่นว่าอิ่มหรือว่าจั่งใดหยุดกิน เพราะว่าคิดในราคาประเมินในใจแล้ว เราจ่ายไปพันหนึ่ง แต่ว่าเรากินไปพันสามจั่งซี้ก็เหลือโตนร้านเขาก็เลยเซากิน เพราะว่าร้านเขาเป็นร้านน้อยน้อยเนาะพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นเขาก็ได้เซาเฮ็ด อั่น แบบบุฟเฟต์เนาะ ก็ยังว่าแหละอาหารญี่ปุ่นแต่ละอย่างอะ มันแพง มันมีต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะสูงเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เขาเฮ็ดบุฟเฟต์นี่อาจจะไม่คุ้มสำหรับ อ่า ร้านแบบน้อยน้อย แต่พอเป็นร้านใหญ่ใหญ่แบบโอชิเน่ มันก็อาจสิคุ้มกว่ากันก็เป็นไปได้ เพราะว่าเขาเปิดเฉพาะบุฟเฟต์เนาะพี่น้อง แต่มันก็มีไอ้แบบว่าให้สั่งแต่ละอย่างที่เราอยากจะกินเหมือนกัน กินแบบใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นจั่งซี้นะ แต่ว่าตัวของข้อยนี่ มายามใดต้องเป็นบุฟเฟต์เท่านั้น แล้วก็บุฟเฟต์ของเขาสำหรับข้อยนะ ข้อยมองว่าอร่อยทุกอย่าง แต่ว่าติดจะเลี่ยน มันบ่มีแนวตัดเลี่ยนพี่น้อง ยำยำเยิมเยิมข้อยก็ว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันน่ะ แต่ยำไทยนี่ข้อยค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมักเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่มักกินขิง แต่ว่าหั้นผู้ใดมักกินขิงมันก็ช่วยแก้เลี่ยนได้เหมือนกันเดะ ยำยำเยิมเยิมหรือบ่ก็น้ำ อั่น อั่น ซีฟูดเขานี่ก็คือกัน แล้วก็สิมีขิงเข้ามาเนาะพี่น้อง เออ จะมีขิงสับใส่น้ำจิ้มมา ส่วนของข้อยนี่ข้อยมักแบบยำปลาร้า เออ เออ ยำปลาร้านี่สิเป็นนัวนัวตั่วตั่ว เวลาจ้ำกับปลาแซลมอนนี่ข้อยมีความรู้สึกว่ามันละมุนพี่น้อง มันละมุน มันแซ่บ มันกินได้หลาย ในมุมมองของข้อย ข้อยก็เลยสิมักสั่งยำปลาแซลมอน เอามากินกับแซลมอนซาซิมิเนาะพี่น้อง เออ มื้อนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดี หกสิบชิ้นลงไปอยู่ในท้องข้อยแทบสิผู้เดียวพี่น้อง แล้วก็ยังมีปลาหมึก เออ ปลาหมึกอันหนึ่งข้อยเข้าใจผิดนะพี่น้อง ข้อยเข้าใจว่าเขาให้มาอย่างละโตอย่างละโต เช่นปลาหมึกผัดกระเทียมนั่นข้อยเข้าใจว่ามาแต่ละโต แต่ว่าบัดนี้เวลาข้อยสั่งสามชุดเนาะพี่น้อง ข้อยได้มาทั้งหมดเก้าโตเกือบเป็นลมจ้ะ อา แต่มันก็มีน้ำซอกน้ำซุปนี่ให้กินแก้โรคแก้เลี่ยน มีกุ้งมีเกิ้งมีนั่นมีนี่ให้กินนั่นล่ะพี่น้องนี่กุ้งทอดแบบนี้เลย มันก็สิไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับคนที่บ่มักเลี่ยนเลี่ยนก็อาจจะผ่านได้จ้า สำหรับข้อยก็คือกินไปเรื่อยเรื่อย มางวดนี้ก็คือกินไปเรื่อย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 จักว่าคุ้มบ่คุ้ม แต่ว่าโต๊ะข้างข้างพี่น้องเอ้ย เขามากับฝรั่ง เขาพากันนั่งแนมข้อยกะด้อกะเดี้ย ข้อยกินไปกินมาข้อยก็เขินพี่น้องเอ้ย บ่กล้าสิติงโต เออ หันหน้าหันหลังอยู่แบบเขินน่ะ เขามองอิหยังนักหนา แต่ละงวดแต่ละเวลานี่ เวลามากินนี่เขามองมองมอง มองๆๆ เออ บ่ว่าสิเป็นทางครัวทางหยังจั่งซี้แหม ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเขามองอิหยังพี่น้อง ข้อยกินเก่งปานนั้นอยู่ติ ข้อยคิดในใจเดะ สำหรับตัวของข้อยหั้นเทียบกับนักกินจุนี่ ข้อยบ่ได้เศษเสี้ยวของเขาเลยนะในความรู้สึกของข้อยอะ ข้อยรู้สึกแบบนั้น หรือว่าข้อยรู้สึกไปเองก็บ่รู้คือกันพี่น้อง เออ ตอนนี้ก็เริ่มตึงๆแล้ว แบบว่าค่อนข้างที่จะตึงค่อนข้างมาก เป็นเพราะว่าเรานี่มีการกลั้นฉี่หรือกลั้นเยี่ยวนั่นล่ะพี่น้อง เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเข้าไปในร้านเขานี่เขาก็สิเปิดแอร์ค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำ พอเย็นฉ่ำอารมณ์ปวดเยี่ยวปวดอันนี้เฮาก็มาเนาะพี่น้อง มันก็มีอารมณ์แบบนั้น แต่ว่าลางเทื่อมันยามขึ้นไปเยี่ยวเราก็รู้สึกเกรงใจเขา เขาอาจจะมองว่าเราขึ้นไปจกคออ้วกก็เป็นไปได้มั้ง ข้อยก็บ่รู้ในมุมมองของเขา แต่ว่าข้อยก็สิพยายามกลั้นเยี่ยวจนว่า จนสุดความสามารถนั่นล่ะพี่น้อง แล้วจั่งสิขึ้นไปเยี่ยว แต่ข้อยมาร้านนี้ทีใด ข้อยสิมักเยี่ยวตลอดเลยเด้อพี่น้อง จักว่าเป็นอิหยัง มาฮอดก็ต้องขึ้นไปเยี่ยว พอลงจากเยี่ยวก็ต้องมากิน มากินไปได้สักพักหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงก็ต้องขึ้นไปเยี่ยว ข้อยเป็นคนเยี่ยวดุพี่น้อง แต่ว่าทางร้านเขาอาจจะแบบว่าแปลกประหลาดกับชีวิตก็เป็นไปได้ กินไปกินมาก็เป็นตาจาม สิจามแหน่บ่จามแหน่ แม่เพิ่นก็จามคือกัน แต่อยากหัว ผู้ใดนินทาน้อ ก็เลยพากันว่าจั่งซี้ หัวเราะกันสิตาย สงสัยว่าสิกินโพดกินพะโล้หรือว่าจั่งใดข้อยก็บ่มั่นใจคือกัน เทิงไก่เทิงนั้นเทิงนี้เบิ่งพากันหัวเราะพี่น้อง เออ แม่จามข้อยจาม แล้วแม่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นแนมไปพ้ออั่นทอมอยู่ข้างหลัง มันอยากหัวข้อย แม่ก็อยากหัวคือกันก็หัวกันสิตาย <laughs> ว่าไปแล้วก็ก็ตลกพี่น้อง กินไปก็มีความสุขไปเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ผู้ใดสิเก็บเงินก็เก็บไปจ้า ส่วนของข้อยกินอย่างเดียว ซื้อประสบการณ์ในชีวิต ซื้อประสบการณ์กิน คนเรามักบ่คือกันเนาะพี่น้อง คนมักกินก็สิกิน คนมักเก็บก็สิเก็บ คนมักเที่ยวก็สิเที่ยว แล้วแต่ละบุคคลที่ว่าจะต้องการเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง ชีวิตไผชีวิตมัน บ่มีผู้ใดสิไปบงการชีวิตไผได้ตลอดเวลาดอกจ้า ซุมื้อนี้เฮ็ดทุกอย่างก็เพื่อความสุขของเจ้าของนั่นล่ะพี่น้อง ไผสิว่าเห็นแก่ตัวก็ช่างหัวมันซะเถาะ บ่มีผู้ใดมาหาเงินให้ใช้ดอกนอกจากผัวค่ะ เว้าอีหลีค่ะ ทุกมื้อนี้แค่ผู้เดียวค่ะ ก็คือผัวค่ะ ผัว